โอ้แดนเซอร์ที่หล่อที่สุดในโลกเลย โอ้โห ขนาดนั้นเลย อ้าวเห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลาย ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนว่ามีคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนว่าโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ ในวันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง เอาไหนขอเสียงวัยรุ่นหน้าตาดีหน่อยล่ะ โอ้โอ้ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้อยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอก คงจะต้องทำพลาดอีก
ขอบคุณมาก ยัง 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 ยังไม่ไปอีกเสร็จเพลงแล้วครับครับขอบคุณมากครับขอเสียงให้กับแดนเซอร์เลยฮะโอ้โห แหมเป็นแดนเซอร์เป็นตลกเนี่ยเต้นอยู่ทุกงานเลยหลักๆเนี่ย อะไรนะฮะ เหงื่อออกอีกแล้ว โอ้ตายแล้ว นี่ไม่ต้องทำอะไรต้องเช็ดเหงื่ออย่างเดียวแล้วเนี่ย โอ้ อันนี้น้ำพี่เหรอฮะ ใส่ยาอะไรไปหรือเปล่า ขอขวดใช่ฮะขอขวดของเราครับ เช็ดเหงื่อด้วย โทษนะครับน้องเป็นแฟนคลับหรือเป็นแม่พี่ครับตอนนี้เนี่ย โอ้โห ดูเช็ดเหงื่อด้วยสิเช็ดเหงื่อด้วยเหงื่อออก ตายแล้วเนี่ย นะเป็นห่วงเนาะ โทษนะฮะขอทิชชู่กันทั้งนั้นเลยปวดท้องเหรอฮะ ครับขอบคุณครับ ไหนน้องทำหน้าชนะสิ อะไรนะฮะ โอ้ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เต้นด้วยนึกว่าจะเห็นใจกัน นะฮะก็จบไปแล้ว3เพลงนะฮะ1 2 3นะฮะ ก็นะฮะจริงก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะพูดไปหมดแล้วอ่ะพูดมากมากด้วยนะฮะก็ มีหนึ่งเพลงต่อไปเข้าเพลงเลยแล้วกันเนาะนะฮะไอมี ฮะ พูดอะไร นี่ลิ้นนักร้องไง ลิ้นนักร้องอ่ะ ลิ้นเดอะสตาร์ไง ลิ้นคนเดิมนะครับ อ่ะนะครับเพลงต่อไปที่จะนำมาร้องเปลี่ยนบรรยากาศเป็นเพลงช้าบ้างแล้วกัน นะครับมีเดียมเนาะนะฮะก็ ไปฟังเพลงนี้กันละกันคิดว่าทุกคนคงร้องตามได้เนาะกับเพลง Please ครับ
รู้จึงรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน ก็อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธอสักครั้งพร้อมกัน จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจของฉันนั้นมีแค่เธอ
ถ้าลิ้นร้องเนื้อผิดตรงไหนช่วยแก้ให้ด้วยนะฮะ เหมือนผิดเป็นหมดเลย
รู้ว่าระหว่างเรานั้นมีบางอย่าง ฉันรู้ว่าใจหนึ่งเธอก็ยังมีฉัน รู้ทุกครั้งที่เรามองตายังทำให้ใจของเธอสั่นทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ เธอไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจของนั้นมีแค่เธอ ขอบคุณทุกคนมากนะ ยังมีแค่เธอ ปาราปาราปาราปา ปาราปาราปา ปาราปา ปาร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 าปาปาปาราปาราปา โปรดรักฉันรักฉันเธอนะ รู้ เธอกับใครที่เธอมีแต่รักฉันรักฉันเธอนะ เธอไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที ต่อถึงใจของฉันยังมีแค่เธอ ขอบคุณครับ โอ้ย พอละมั้ง พอละมั้ง เดี๋ยวเขารู้ว่าจ้างมา
เขินจูงร้องเพลงผิดเต็มไปหมดเลย <laughs> จำเนื้อไม่ได้นะครับบอกตรงๆนะครับไม่บอกก็รู้แล้วใช่ไหม ร้องผิดขนาดนั้น รูโบใหญ่มาก <laughs> อ่ะนะฮะก็ เพลงช้านี่แหละเตรียมมาเพลงเดียวนี่แหละนะฮะผ่านไปแล้วนะฮะ เพลงต่อไปก็เป็นเพลงเร็วอีกแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นเพลง เหงื่อไม่มีแล้วเมื่อกี้ร้องเพลงช้าฮะโอ้เช็ดอยู่ทุกเพลงไม่พาพี่ไปอาบน้ำเลยนะน้อง ประเด็นคือเอาด้วยนะฮะ ฮะ อาบเลย อาบน้ำตรงนี้ เดี๋ยวนะฮะ นี่น้องคิดว่าน้องอยู่ใน ห้างสรรพสินค้าหรือว่าอยู่ใน อะไรอ่ะแบบผับหรืออะไรอย่างเงี้ยมีโชว์อาบน้ำด้วยไม่ใช่นะน้อง ลิเขาบอกจะรักนวลสงวนตัว นะฮะกายข้างในไม่เคยมีใครได้เห็น ขนาดนั้นเลยอะไรนะ เคยเห็นแล้ว เห็นได้ไงอ่ะ ฮะ อ๋อ Seven Wonder มาไม่ใช่นะ อ่ะนะฮะก็ มีหนึ่งเพลงนะฮะเป็นไม่หนึ่งเพลงหรอกหนึ่งก้อน หนึ่งก้อนเพลงที่มาเชื่อมกันเมเล่นั่นเองนะฮะ ที่จะมาฝากทุกคนนะฮะใครที่ โยกตามได้อยากให้โยกนะใครที่ร้องตามได้อยากให้ร้องนะครับนั่งข้างหน้าโยกไม่ถนัดก็บิดบิดเอาก็ได้นะฮะบิดบิดเอาจะลุกก็ได้อยู่กับที่ก็ได้นะครับอ่ะนะฮะไปสนุกกันเลยนะครับกับ เพลงเหล่านี้ฮะ โอ้ในขอเสียงทุกคนหน่อยแล้ว บอกไว้ก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะ บอกไว้ก่อนเลยนะอย่ามาทำให้ใจผมสั่น บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นให้รู้ใจ บอกว่าอย่าน่ารักบอกว่าอย่าน่ารักอยากจะทำอะไรห้าม จะหากว่ายังรักไม่ฟังที่พูดจาก็ลองมาจ้องตาสักวัน จะหากว่าโดนรักอย่ามาหาว่าแกล้งกันนะอันนี้ไม่รู้นะผมไม่รับผิดชอบหรอก จำท่าไม่ได้ละสิ ก่อนนอนก็จดว่ามีนั้นจดว่าเธอให้เจอที่เก่า ก็แต่งตัวสลอมาตั้งแต่ตอนเช้าถึงยังไงวันนี้ต้องทัน ออกมาได้หน่อยก็เจอกับพายุตั้งนานไม่หยุดสักที ยืนรอรถก็ไม่มีก็ต้องรอมันอยู่อย่างนั้นเลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย โกรธจริงหรือเปล่า อยากเตือนฉันเลย โกรธจริงหรือเปล่า อยากเตือนฉันเลย เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อยากกับพริกขี้หนูปานนั้นเชีย โดนนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน จนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรเราได้ชิม อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนูแม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับที่ดี อยากทดลองของเผ็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด จบเมื่อนานเธอเคยรักใคร จบมาจากไปก็เคยกลัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เธอดู อยากลองพบแก้เซ็งใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเปลือ รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so think goodbye I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eye ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาขอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเงาเมียวเมียวเมียวเงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ อยากจะขอถึงก็ให้กอดขอถึงก็ให้กอดเธอหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม รักฉันแล้วไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยถ้าเธออารมณ์ดีๆจะคอยมาร้องเมียวเมียวทั้งวันรักกับฉันไม่เปลืองอะไร ไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปะทู เมียวเมียวเมียวเงาเมียวเมียวเมียวเงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปะทู ขอบพระคุณฮะ ขอบคุณแดนเซอร์ของเราด้วยฮะ โอ้ โห ตายแล้ว ตายแล้ว นะฮะ โอ้โหครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แดนเซอร์เอ้ย แดนเซอร์เอ้ยโอ้โห โอ้ตายแล้วโอ้โห ไวครับขอบคุณครับ โอเคนะครับ โอ้โหทีนี้ โอ้โหตีลังกาเลยเดี๋ยวหักค่าในหน้า 50% หลังเวทีนะฮะ อะไรนะฮะ
เก็บให้นะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดินของคุณเลยครับ ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ อาจจะมีหายสักใบสองใบได้นะครับถ้าฝากไปนะฮะ ครับฝากนะครับขอบคุณครับ ฮะ ใช่แนนไงจะใครล่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงหัวเราะมากจริงๆนะฮะ เมื่อกี้นะฮะนั่งรถเขาก็แบบพาขี่รถกอล์ฟมาเนาะจาก ตามทางมานะฮะ อะไรนะ นั่งรถกอล์ฟนั่งรถกอล์ฟ นั่งตามทางมาประชากรข้างทางก็แบบ แกนั่นลิ้นไง คือนี่นั่งอยู่บนรถยังแต่ตอบโต้ไม่ได้แต่ในใจก็อยากจะทำแบบว่าใช่ลิ้นไงจะใครล่ะ นี่ไงนะฮะลิศเอลิศคนดีคนเดิมนะฮะ อ่ะ พอละมั้ง พอละมั้งเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าอวยกัน ฮะ ใช่ เมื่อกี้มีเสียงทักมาว่ายังไม่ได้สวัสดีชั้น2ชั้น3เลยสวัสดีนะฮะ สวัสดีนะฮะ สวัสดีนะครับ ขอเสียงกรี๊ดชั้น2หน่อยแล้ว สวัสดีฮะ โอ้โห สุดยอดมากจริงขอบคุณมากครับ พกนกหวีดมาด้วย อ่ะนะครับก็วันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของเราแล้ว เสียดายเนาะ ไม่อยากหมดเวลาไวเลยเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปบ้านไปนอนโทรศัพท์คุยกันต่อ <laughs> อะไรนะฮะ ขอเบอร์เหรอ ตายแล้ว ขอเบอร์กันอย่างเงี้ย เขาก็เขินนะแต่ว่า ถ้าให้ได้เขาก็อยากให้แล้ว เขาอยากนอนคุยกับตัวเองทุกคืนเหมือนกัน <laughs> เขาพูดเหมือนกันแหละ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อ่านด้วยนะครับ Yo yo man what's up Yo yo man what's up ใส่ให้ดูด้วยนะพี่ฤทธิ์สรุปหรือเป็นน้าหรือเป็นพี่ฮะ จุกรูนะครับ นัจดีนะครับรูปปากรูปแลบลิ้นแล้วก็คฤหาสน์สรพิษ368นะครับครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับสตรอเบอรี่ฝากให้พี่โน่นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้จะไปหาพี่โน่